สักโคตรถูกตัดราคาร้านอื่นจังท่านแน่ <laughs> ไม่ที่สักราคาต่ำเพราะว่านี่เขาเป็นนักเรียน คือนักเรียนเขาหัดอยู่เข้าใจไหม แล้วจะให้ไปคิดราคาแพงๆได้ไง มันก็ต้องราคาต่ำไม่งั้นใครเขาจะมาสัก มันไม่เหมือนร้านหมี่เกี๊ยวนะที่แบบเปิดปุ๊บจะราคาถ้วยละ40-50เท่ากัน อันนี้มันก็ต้องมีระยะฝึกระยะอะไรอยู่ เดี๋ยวพอเขาเก่งเดี๋ยวก็ขึ้นราคาเดี๋ยวก็นี่อัพเลยราคาสร้างตึกเลยพอเก่งแล้ว เนี่ยตอนนี้เริ่มเก่งแล้วใกล้แล้วเนี่ย
จะเปิดฝั่งตรงข้ามเลย
เออ <laughs> ก็เหมือนกันตอนผมหัดสักแรกๆผมก็ราคาถูกแล้วก็ราคาต่ำหลักร้อยอะไรเงี้ย มันก็ต้องเป็นแบบนั้นไปก่อนเป็นมันก็ไปเป็น step อะหรือว่าจะ สักฟรีไปเลย
ไม่ได้ไม่ได้
3 เม็ด หรือก็เป็นคิดเป็นกระป๋อง <laughs> โอ้ อ๋อ มาดูผลงานนักเรียนลายไทยลายไทย ลายไทยเต็มหลังแล้วมา